สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ฮะ เบอร์เซอร์เกอร์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวล็อกกระเป๋าไว้ก่อน ล็อกกระเป๋าไว้ฮะ เดี๋ยว จะเล่นอะไรดี <laughs> ล็อกกระเป๋าก่อน อ่ะปุ๊บ มีหนาม มีขวานด้วย เดี๋ยวนะ ขวานเราเพิ่งเล่นไปวันก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นขวานเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ 1 2 ครับ 3 ฮะ ดาบเดียวก่อน เอาดาบเดียวไปก่อนฮะ ไปกันเลยครับ ดาบเดียวมาก่อน ฝ่ายตรงข้ามมีกระทะกับเห็ดพิษ เชื่อไหม comp นี้เราแพ้ฮะ comp นี้เราแพ้หรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะแพ้นะ น่าจะแพ้เราสู้พิษเขาไม่ได้นะฮะ นานๆไปเนี่ย น่ามีขวดยาด้วย เนี่ย <laughs> เห็นปะเห็นปะเดี๋ยวเราโดน damage ต่อเนื่องฮะ 4 6 4 6 เนี่ย comp นี้เราแพ้ฮะ แพ้พิษไม่ใช่หรอก แพ้พิษฮะ แล้วก็หยิบอันนี้มาหนึ่ง หยิบนี้ออกมา2ครับ แล้วก็น้ำวางไว้นี่ เดี๋ยวหาช่องก่อน ล็อกอันนี้ไว้ Waystone อันนี้ไม่เอาละ ผมจะเอา Falcon Blade ครับ <laughs> จะเอาให้ได้เลย จะเอาให้ได้ฮะ ลืมบอกไปวันนี้เล่น rank นะฮะ rank คือแบบว่าเวลาผมอัดคลิปเนี่ย ประมาณ2เกมแรกผมจะเล่น rank นะฮะ ถ้าสมมุติมันเละเทะมากนี่เราก็จะไปเล่นแบบว่าเกมคนรวยกัน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ทำคลิป เดี๋ยวมีคนดู เดี๋ยวมีคนตื่นสายนะฮะ มันมีคนตื่นสายจริงนะ เห็นเขาว่ากันอยู่ ประมาณว่าคลิปผมไม่แจ้งเตือนปุ๊บตื่นสายเลยอะไรเงี้ย มีปะ คือผมลงคลิป เดี๋ยวนะ ทำไมมันออกมาเยอะจัง Waystone ออกมา3ก้อนแล้วฮะ ใช้ไปแล้ว1ก้อน ออกมาเยอะจัง อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ reroll เอา ช่องเหรอ เอาช่องมาเพิ่มหน่อย reroll หูยเดี๋ยวนะ Waystone เยอะมากครับ Waystone เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ เยอะจัง อันนี้ล็อกไว้ก่อน มันออกมาเยอะมากนะ 3ก้อนติดแล้ว ปกติผมไม่เล่นเลยนะฮะ ไปกันต่อครับ ปกตินี้ไม่เล่นเลย ไม่เล่นเลยฮะ ไปตรงข้ามมีไม้กวาด แล้วก็มี hero sword ครับ แล้วก็มีก้อนหินด้วยนะ มีก้อนหินด้วยครับ อาวุธ4ชิ้น เอ้ย ยังไม่มี ไม่เห็นกระทะ เชื่อไหม เมื่อกี้ผมไม่เห็นกระทะ มีกระทะด้วย เราเปิด Battle Rage ช่วยไม่ได้ฮะ ช่วยอะไรไม่ได้เลย ก็ตีไปก่อน ตีไปก่อน ส่วนอาวุธของเราวันนี้ฮะ ก็ดูซิว่าเราจะเอา Battle Rage มาใช้ดีหรือเปล่านะ เอาตี 19 17 14 4 1 10 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ แล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้เป็น Enchant Weapon เหรอ Enchant Weapon ก็ดีนะ หยิบมาก่อนฮะ ส่วนจะใช้กาอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ ฐานไม่เอาช่องพอก่อนฮะ reroll อันนี้น่าสนใจนะ แต่7บาทเลยนะ หยิบมาก่อนครับ แล้วก็ไปกันต่อฮะ อันนี้ยังใช้การไม่ได้นะ เดี๋ยวผมรอดูก่อนนะว่าเราจะได้อะไรมานะฮะ Enchant Blade เป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ใช้แล้วคุ้มมากนะฮะ ใช้แล้วก็คุ้มอยู่โอกาส 20% ก็ถือว่าดีอะถือว่าดี ถือว่าดี แถมยังได้ buff มาด้วยนะ ได้ buff มาด้วยทุกๆ 5 วิ เกือบเกือบ6วินาที เกือบเกือบ6วินาที เอาเราตี ตีก่อน ตอนนี้เรายังเสียเปรียบอยู่แต่เรามีหนามให้ใช้ฮะ มีหนามให้ใช้ เรามีฮิว ฝ่ายตรงข้ามมีฮิวไหม ไม่มีฮะ ฝ่ายตรงข้ามไม่มี มีอาวุธ2ชิ้นนะครับ อาวุธ2ชิ้นแต่เราติดน้ำแข็ง แต่ก็สู้ได้ฮะ สบายสบายครับ สบายสบาย โอ้โห เดี๋ยวนะ Waste Zone นี่มันลดแลกแจกแถมเหรอ ปกติมันไม่ออกมาขนาดนี้นี่ แซ่นี่ถุงมืออีกอันนึงมาแล้วฮะ ถุงมืออีกอันนึงมาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า เอาช่องมาเพิ่ม1อัน reroll เล่น1ทีมีหอก มีน้ำแข็ง ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีแพนดามเนียม แพนด้าครับ กระทะแพนด้า แพนดามเนียม แพนด้า แพนด้า <laughs> ผมว่าชื่อมันดูแปลกๆ Battle Rage แล้วฮะ Battle Rage Battle Rage เอาตี ตี เอาตี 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 ตี อาจุย อาจุย โอเค หูย แพ้ แซ่มันแรงอ่ะ ดูดิมันฮิวเต็มหลอดเลยฮะ ฮิวเต็มหลอดเลย แล้ว Waste Zone มาอีกแล้วฮะ เฮ้ย เกมนี้มันเกมอะไรเนี่ย Waste Zone ออกมาเยอะมากครับ เยอะจริงๆ reroll เอาอันนี้มา1อัน เอ้า อันนี้ขอ3บาทได้ไหม3บาทขายนี้ได้1 1ปั๊บ 1ปั๊บ ขายนี้ปุ๊บ ซื้อนี้ปั๊บ โอเค ซื้อปุ๊บ ซื้อปั๊บฮะ แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ก่อน1 นี้วางไว้นี่2ฮะ แล้วก็อันนี้ Enchant Weapon ยังใช้งานไม่ได้ ยังใช้งานไม่ได้ อันนี้วางไว้แถวๆนี้ อันนี้วางไว้นี่ อันนี้ปล่อยโล่งๆไปก่อนฮะ ไปกันต่อครับ หลวมมากครับ พอมาเล่นแบบนี้แล้วหลวมจริงๆ ฝ่ายตรงข้ามมี Burning Sword แล้วฮะ Burn เอ้ย หนึ่ง Burning Blade แล้วก็มีทอร์สอีก2อัน แรงมากฮะ แรงมาก เราเปิด Battle Rage แล้ว เปิด Battle Rage เราตี damage เรา9หน่วย 9 หน่วย เราฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมา จากไหนไม่รู้ จากไหนไม่รู้ เราตี โอ้โห ชนะเฉย ชนะเฉยเลย ชนะเฉยเฉย นี้ออกมาครับ 1 reroll เอากูเบิร์ด ล็อก ล็อกฮะ ล็อก โอ้โห 6 บาท <laughs> ผมขายอะไรได้บ้างเนี่ย ขายอะไรได้บ้าง อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค หันทางนี้ มันต้องวางอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ฮะ มันต้องวางท่านี้ ถึงจะดี ใช่ปะ ใช่ โอเค ไปกันต่อครับ ได้ชีสมาแล้ว เดี๋ยวเราก็รวมเป็นชีส กูเบิร์ดชีสไปเลยแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีแครอท มีกระทะ แล้วก็มีถุงมือหนามด้วยนะ ถุงมือหนามเขาจะมี oil lamp ด้วยครับ เนี่ยคือสาย Empower นะฮะ Empower มีค่า luck ค่า luck เขาไม่พอนะ แครอทเขาไม่สร้าง Empower นะฮะ ตี ตีหน่อย ตีหน่อย max เลือดเรา 150 150 ปึ๊บ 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 2วิกว่า ปึ๊บ damage ได้อยู่ 20 หน่วยฮะ 20 หน่วยแล้วเราเอาอะไรมาใช้ดี สนับมือครับ สนับมือ หยิบนี้มา1 หยิบนี้มา2ฮะ reroll ล็อกอันนี้ไว้หน่อยนึง เอามาทำไมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า reroll Waystone อีกแล้วฮะ Waystone นี่มันลดแลกแจกแถมมากเลยนะตอนนี้ reroll ล็อกอันนี้ไว้ฮะ หมดแล้วหมดการตังเราฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้1 2และ3ฮะ สนับมือ สนับมือวางไว้ท่านี้อันนี้วางไว้ตรงนี้กูเบิร์ด เนี่ยกูเบิร์ดชีตเราฮะมาแล้วครับไปกันต่อฮะสนับมือเราได้สนับมือได้สนับมือได้ ตอนนี้เขาบอกมีโอกาส 50-50 ที่จะ stun ฝ่ายตรงข้ามนะฮะ อันนี้ก็จะบวกเพิ่มไป stun 2ทีได้ 0.3 ถือว่าไม่แรงเดี๋ยวเอามีดมาเพิ่มแล้วกันฮะเอามีดมาเพิ่มเอ้ยมัน stun แรงอยู่ทุกดอกแล้วมั้งเนี่ย ทุกดอกปาตอนนี้เรา cooldown 1.7 ก็ถือว่าดีนะ stun เรื่อยๆเลยฮะ stun เรื่อยๆกูเบิร์ดเราก็เด้งดีกูเบิร์ดเราเด้งดีเนี่ยเด้งดีเด้งดีเด้งดีฮะฝ่ายตรงข้ามเลือดมี300แล้วฮะ เขาก็มีชีสเราก็มีชีสแต่เลือดเรามีแค่200ครับเรามีชีสก้อนเดียวเขาก็มีเราตีเราคลีด้วย เลือดเราก็ไม่ลดสักทีแม่ อ่ะเอาวันนี้มาอีกอันหนึ่งครับ reroll อันนี้เดี๋ยวนะ Waystone มาอีกแล้วฮะ คือปกติมันออกมาเยอะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่นะ reroll หยิบอันนี้ออกมา reroll เอ้ยเดี๋ยวนะ rapier จะไม่ออกมาให้ผมเลยเหรอ rapier ไม่ออกมาให้ผมเลยเหรอ ฮะเดี๋ยวตรงนี้โอเคเล่นมา9เกมผมซื้อของได้แค่นี้ฮะไปกันต่อครับ เดี๋ยวหามีดเพิ่ม หามีดเพิ่มหามีดเพิ่ม ตีโอเคอุ้ยบวก17ไฟตรงข้ามมีน้ำแข็งใช่ไหมใช่มี snowball ฮะ snowball เนี่ยทำให้ max เลือดของเราเด้งขึ้นมาเนี่ยปกติมันให้20นะฮะแต่มันเด้งแค่17เห็นปะเอาตี้ 36ฮะ damage น่ารักมากครับ damage น่ารักมากเอา time melting ออกมาครับปั๊บวางไว้ตรงนี้เลยฮะแล้วก็หยิบนี้มาวาง1 reroll ผมอยากได้ rapier rapier อยู่ไหนเนี่ย Waystone อีกแล้วฮะ รถเอ้ยเดี๋ยวมีดเอามีดมาก่อน reroll rapier ยังไม่ออกฮะแต่มีมีดออกมา มีมีดออกมางั้นเอาวางไว้ตรงนี้เอาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมอะไรมันจะแรงกว่ากันอันนี้ทุกๆ 2.5 เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 1.7 ใช่ไหม 1.7 ตัวนี้ 3.5 3.5 ตัวนี้เด้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอานี้ลงมา ปั๊บเอานี้ลงมาเอาบลูเบอรี่ลงมาเอา อันนี้ วางท่านี้ก็ได้ท่านี้ นี้ได้ไม่มีปัญหาครับอันนี้วาง เอ้ยเดี๋ยวไม่โดน ไม่โดนได้ไงนี่วางไว้ตรงนี้มีด มีดปกติวางไว้งี้ก็ได้ครับไปกันต่อฮะ เราไม่มี empower นะครับเดี๋ยวมีดเอามีดเนี้ยมาช่วยเด้งกูเบิร์ดนะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีดเราจะเร็วขนาดไหนนะ เราต้องดูด้วยว่า stun เรา นี่มีดออกปุ๊บกูเบิร์ดเราเด้งเลยฮะนี่เด้งดีแล้วฝ่ายตรงข้ามมีลูก snowball 2อันฮะ snowball 2อัน max เลือดเราขึ้นบ้างไหมเนี่ย20 203 203 203ตีหน่อย มันไม่ทันฮะ มันไม่ทัน มันไม่ทัน snowball มานี่ หยิบอันนี้มา1อันนี้มา2ครับ แล้วก็ หันโอเค reroll oil lamp เอ้ย นี่ไง rapier มาแล้วฮะ rapier มาแล้ว แล้วก็ oil lamp มาแล้วฮะ แล้ว เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามเป็นดูดเลือดปิดตา <laughs> ปกติพี่ก็ไม่ค่อยจะแม่นอยู่แล้วนะฮะ rapier ไม่ค่อยจะแม่นอยู่แล้วนะครับ เอาตีไปก่อน เลเปียก่อน rapier ผม 0.9 0.9 เรา stun ได้ด้วย stun ได้ด้วย stun เราโดนปิดตา เราโดนปิดตา ความแม่นยำเป็น100อยู่ 180 180 80 75 75 80 เราคลีเรา stun 2ทีด้วย โอ้โห แม่ เกือบไป <laughs> เกือบไป อ่ะ oil lamp อีกอันหนึ่งแล้วกันนะฮะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะผมไม่มีเกราะเนาะ reroll มีดอีกอันหนึ่งล็อกอันนี้ไว้ มีดเอาวางไว้ตรงนี้นะ <laughs> เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมหาอะไรมารวมกับมีดหน่อยนะฮะ ไปกันต่อครับ ช่วง Battle Rate นี่ผมมอบให้กับ rapier ไปเลยนะ เพราะว่า Falcon Blade ผมเนี่ยเอาลงไปอยู่ในช่องนี้ไม่ได้นะฮะ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ เพราะว่าความเร็วมันเนี่ยจะหายไป 30% ซึ่ง ability ของมันที่บวกดไอ้บวกความเร็ว 40% เนี่ยไม่รวมตัวมันนะฮะ ไม่รวม ไม่รวม เอ้ย เอานี้มาดีไหมเนี่ย เอามาดีปะ คือมีดเรายังเป็นหมันอยู่เลยฮะ เดี๋ยวช่องอย่าพึ่ง อันนี้ก็ดีนะ คือแบบว่าเอามาเขาเล่นคู่กับ Time Melting นี่สบายเลยนะฮะ สบายเลยจริงๆ อ่ะ เนี่ยวางไว้ตรงนี้เลยครับ 1 และ 2 ฮะ ปุ๊บ เนี่ย ของดีเลยนะ ของดีครับ ของดี งั้นหยิบอันนี้มา หยิบนี้มา 1 2 ครับ Time Melt อันนี้วางไว้ตรงนี้ 1 และ 2 ครับ แล้วก็เนี่ยจะได้ stun บ่อยๆ reroll ยาพิษครับ ล็อกอันนี้ไว้ อันนี้ 2 บาท อ่ะ ถือมาก่อน ล็อกนี้ไว้ ล็อก อันนี้ล็อกไหม ไม่ล็อก ไปกันต่อครับ wave ที่ 13 ครับ กับหัวใจ 2 ดวงฮะ ฝ่ายตรงข้ามเป็นคาถา โอ้โห คาถามังกร 2 อันนะ พี่แกจะเถื่อนไปไหนก่อน จะเถื่อนไปไหน เถื่อนไปไหน เอ้ย เรา stun ที่ 4.8 ฮะ 4.8 มีดเราก็เสียบ เสียบ เสียบไม่แรงแต่เสียบถี่ฮะ มันทำให้กูเบิร์ดเราเนี่ย เด้งไวขึ้นนะฮะ ผมเอามาแค่นั้นแหละ เอามาแค่ <laughs> อันนี้ไม่เอายา อันนี้เราใช้ stamina เยอะไหม 0.81 ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่ reroll มีถ่านให้ใช้ด้วยอ่ะ ถ่าน อยากจุดถ่านนะ อ่ะ เดี๋ยวจุดถ่านก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็มีดนี้มันจะต้องเป็นมีดมานานะ เอาไง ถ้าใช้มีดมานา มันก็จะต้องมีมานานะ <laughs> อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าจะใช้มีดมานาผมซื้ออันนี้ก็ได้นะครับ ไม่ใช้มีดพิษก็ได้นะ เอาไง เอาไงดี เอาไงดี มีดมานา มานา ตัวนี้แทงปุ๊บมานา เอาเป็นมีดมานาแล้วกันฮะ ยาพิษนี้ขายไป ขายไป รีโล รีโล นี่มีด เอาเดี๋ยวนะ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งขายพิษไป อันนี้ไม่เอาแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะได้แบบไปทางเดียวกันนะฮะ ไปทางเดียวกันมีดมานาแล้วกันฮะ ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามซื้อของได้เต็มเลย ชุดกงชุดเกราะมาหมดแล้วฮะ เกราะ2ตัว แวมไพร์ แวมไพร์มี แวมไพร์มี เอาเราตีไปก่อนนะ เราตีไปก่อน เราเด้ง กูเบิร์ดเราเด้งบ้างไหม เด้งบ้างปะ เด้งไหมอุ้ย เลือดยังเต็มอยู่ เลือดยังเต็มอยู่ เรา stun โอ้โห stun ทำไมมันมีจุดทศนิยมเยอะขนาดนั้น มีจุดทศนิยมยาวเหยียดเลยฮะ ขนาด buff เขาเยอะแยะมากมาย เราก็ยังสู้ได้ฮะวันนี้ ลง rank ได้แบบ มากฮะ ลง rank ได้อื้อหือมาก อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาถ่านใส่ไว้ตรงนี้ ชีสครับ ชีส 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 อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้วางไว้นี้ ชีสวางไว้นี้ โอเค สับปะรด อยากให้ช่องฮะ นี่ไง ช่องนี้มา แล้วสับปะรดไปแล้วฮะ ไปแล้ว รีโล อันนี้ไม่เอา ปึ๊บ รีโล เอาอันนี้มา อันนี้มาแล้ววางไว้ตรงไหนอะ เอาไว้ตรงไหน 1 2 1 2 1 1 2 1 ไม่เกี่ยวกันนะ ปกติเลยฮะ ปกติ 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 เอาวางไว้ก่อน นึกไม่ออกฮะ ชีส อันนี้ล็อกไว้ ทานอีกอันนึง โอเค ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้าม อู้ ของเขาแน่นจังเลยละของของเรามีเท่านี้เองฮะ ของของเรามีเท่านี้เอง เอาเราแทงไปก่อนครับ เลเปียเรา damage 29 30 ค่อยๆขึ้นมาฮะ ค่อยๆขึ้นมา ฝ่ายตรงข้ามโดน stun โดน stun โอ้โห โดน stun มันชื่นใจฮะ วันนี้ ชื่นใจ ชื่นใจ อันนี้มาอีกครับ อันนี้1 อันนี้2ฮะ แล้วก็ reroll 1ที โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ wave ที่ 16 ครับ ของหัวใจ 3 ดวง 16 17 18 โอเค ถึงเราจะแพ้หมด เราก็ครบ 18 ครบ 18 wave ฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นน้องกวางครับ แล้วก็2มานาเติร์ด โอ้โห เรา stun รัวๆ stun รัวๆ โอ้โห พอเลยฮะ วันนี้ หุ้ย สบายแล้วนะเนี่ย สบายแล้วนะฮะ นี่ว่า <laughs> นี่วางไว้นี่ครับ 1 อันนี้หันลงมาครับ 2 ฮะ แล้วก็ reroll เอาอะไรมาใช้ดีไหม สับปะรด มันซื้อไม่ได้ มันขาดบาทหนึ่งฮะ มันขาดบาทหนึ่งแล้วนี่วางท่าไหนถึงจะโดน ท่าไหนถึงจะโดนเนี่ย มันต้องวางท่านี้แล้วฮะ วางท่านี้สับปะรดอยู่ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ wave ที่ 17 แล้วครับ 17 แล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นคาตานะแส้ไฟฮะ เขามีสับปะรดอันนึงฮะ แล้วเขาเป็นริปเปอร์ด้วยนะ เล่นแบบโอ้โหเหมือนแล้วเป็นไอ้นี่เลยอะ เป็นไพโลอะ แล้วฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮะ เปิดได้2ทีนะ เปิดได้2ทีครับ เราต่อย เราต่อย เราป้องกันการ critical ด้วย เรา stun นะ เรา stun เราตี 150 120 โอ้โห ไม่ไหวฮะ ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะบ่อยเกินนะฮะ บ่อยเกิน อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ วางได้แล้ววางได้โอเคประมาณนี้ครับเนี่ยเล่นมา18 wave ผมซื้อของได้เท่านี้เองไปกันต่อครับตึงๆฮะแรงไฟตรงข้ามครับมีคาถามังกรที่เล่นคู่กับมังกรแล้วมีรังมังกรที่มีกูเบิร์ดครับ เกาะ200 200เอาเราตีเลยฮะ ตีเกาะแตกแล้วครับเกาะแตกแล้วฮิวขึ้นมาแล้วฝ่ายตรงข้ามโดนตีโดน stun เป็นทีแล้วจบเกมฮะโอ้โห ตึงฮะตึงสู้ได้ของแค่นี้ฮะ Falcon Blade คู่กับ rapier สบายฮะบวกแรงมาต้อง11หน่วย <laughs> ไปตีกับชาวบ้านครับฮิตาลีฮะไฟตรงข้ามมีคาถาหนามอันนึงแล้วสนับมือเหมือนกันนะแต่เรามี2ตันนะ2ตันนะ2ตันครับเรา stun เขาเขา stun เราบ้างฮะเราตี stun มาแล้วเรา cri ด้วย cri ด้วย stun ด้วย stun ด้วย cri ด้วยฮะฝ่ายตรงข้ามเปิด Battle Rage เราก็เปิดเหมือนกันนะเปิดเหมือนกันเราต่อยเราต่อยเรา stun เรา cri เราต่อยเรา stun เรา cri เรียบร้อย แม่ หายใจไม่ทัน <laughs> โอเค ฝ่ายตรงข้ามเป็นลูบิช็อกฮะ stun เหมือนกันครับคราวนี้ stun ดูดเลือดด้วยนะฮะเราค่อยๆตีโอ้ฝ่ายตรงข้ามฮิวอะไรขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราเสียเปรียบฮะเราเสียเปรียบอยู่เราเสียเปรียบอยู่เรา stun บ้างครับฝ่ายตรงข้ามป้องกัน buff แล้วเขา stun คืนนะเรา stun บ้างแล้วเรา cri ต่อแล้วเขาฮิวขึ้นมาฮะฮิวขึ้นมาแล้วเลือดเราไหลเลือดเราไหลเรา stun เขา2 3ไม่ไหว คือ เอากดผิด <laughs> คือกดผิด เมื่อกี้คือเขามีมีดเยอะด้วยนะฮะมีมีดเยอะมีค้อนแล้วก็มีลูบี้ช็อคลูบี้ช็อคสามารถ stun ได้นะฮะมันกลายเป็นว่าเขาอาวุธ3ชิ้นนะครับในการ stun เนาะแล้วมีดเขาก็เยอะด้วยของเรามีดมันไม่พอมีดเรามีแค่2เล่มฮะ2เล่ม2เล่มปึ๊บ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  stun เรียบร้อยฮะคือมันเล่นได้แต่มันไม่ได้เก่งนะ ไปตรงข้ามมีของเหมือนกันมีของเหมือนกันแต่เสียงเดียวออยแลมเขาน้อยไปหน่อยนะฮะ เรเปียเรา63หน่วยเนี่ยโอเคเดี๋ยวขออีกตาหนึ่งแล้วกันนะไฟตรงข้ามเป็นแส้ไฟ Burning Sword นะสายมาตรฐาน Freddy Fly เอาตีเรา stun ไปเรา cri ไปฮะ cri ไป cri ไปเอ้ยเลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลแล้ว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 โอเค จบข่าวฮะ โอ้ อยากตึงๆต้องลงแรงจริงๆฮะโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ